ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนัก กลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วย
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง ด้วยความยินดียิ่ง รายงานประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานของผู้อำนวยการโรงเรียน นายศรายุช เชาว์ชาญ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองแดงสามิตร ยึดมั่นในปณิธาน ศรัทธาอาชีพครู รอบรู้มุ่งมั่น ฝ่าฟันเพื่อศิษย์ น้อมจิตเพื่อประชา รักษาสิ่งแวดล้อมเสมอมา ตอนที่หนึ่ง ความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ภาระงานด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ การบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์นวัตกรรม การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามารถปฏิบัติงานได้เต็มเวลา เป็นไปตามมาตรฐานตำแหน่งที่กคศกำหนด งานที่ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน สอดคล้องกับแผนพัฒนาและนโยบายทุกระดับ ผ่านการประเมินความสำคัญจำเป็น จากผู้เกี่ยวข้องอย่างหลากหลาย และมีการดำเนินการตามแผนสูงกว่าระดับการปฏิบัติที่โรงเรียนคาดหวังไว้ การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีความทันสมัย สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นตำบลหนองแดง ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการริเริ่มพัฒนาจัดทำ มีองค์ประกอบครบถ้วน มีการนำหลักสูตรไปใช้ นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการใช้หลักสูตร แล้วนำมาปรับปรุงแก้ไขทุกปีการศึกษา ทำได้สูงกว่าระดับการปฏิบัติที่คาดหวังไว้ การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการริเริ่มและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการจัดเตรียมการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียน ออกแบบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ เครื่องมือวัดและประเมินผลการเรียนรู้ นำผลการวัดและประเมินผลมาปรับปรุงพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวังไว้ทุกประการ การส่งเสริมสนับสนุน พัฒนาหรือนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการริเริ่ม พัฒนาการส่งเสริม สนับสนุน ให้ครูสามารถนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย สูงกว่าระดับที่คาดหวังไว้ทุกคน การนิเทศ กำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการริเริ่มและพัฒนาการจัดระบบนิเทศ และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ ให้เป็นไปตามมาตรฐานการจัดการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และแต่ละชั้นมีการประกันคุณภาพภายในชั้นเรียนของตนเอง แล้วสรุปรวมเป็นระดับคุณภาพการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยฝ่ายวิชาการของโรงเรียน ซึ่งมีระดับคุณภาพการปฏิบัติที่สูงกว่าเกณฑ์ที่คาดหวังไว้ ด้านการศึกษา วิเคราะห์ วิจัย และพัฒนาเพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน มีการริเริ่มและพัฒนาให้ครูมีการจัดการศึกษา วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล รายกลุ่ม รายชั้นเรียน เพื่อวินิจฉัยและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ทางด้านสติปัญญา การพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการสรุปและรายงานผลการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบต่อผู้บริหารสถานศึกษา การปฏิบัติได้มาตรฐานสูงกว่าระดับที่คาดหวังไว้ ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย ให้เป็นไปตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี มีการดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษา ทั้งด้านการบริหารงานทั่วไป บริหารงานวิชาการ บริหารงานบุคลากร และบริหารงานการเงินและพัสดุ ให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล เป็นไปตามมาตรฐานการจัดการศึกษา เท่ากับระดับที่สถานศึกษาคาดหวังไว้ทุกประการ ด้านการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการริเริ่มและพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน มีสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน มีการประชุมชี้แจงบุคลากร มอบหมายงาน มีกิจกรรมนักเรียนคือ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน มีการติดตามและรายงานผลการดำเนินการ และนำมาปรับปรุงแก้ไขให้ดีขึ้นทุกปีการศึกษา ซึ่งสามารถดำเนินการได้สูงกว่าระดับที่สถานศึกษากำหนดไว้ทุกกิจกรรม มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการริเริ่มและพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาสเข้าถึงโอกาสทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ความเสมอภาค และเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ผ่านระบบคัดกรองของสพฐ ระบบการรับนักเรียนเป็นต้น ซึ่งสามารถปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่คาดหวังไว้ทุกระบบ ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการบริหารจัดการสถานศึกษาโดยใช้แผนพัฒนา สี่ ปีเป็นแผนกลยุทธ์ มีการริเริ่มและพัฒนาสถานศึกษาผ่านโครงการต่างๆ เพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษาให้มีคุณภาพอย่างยั่งยืน และสามารถปฏิบัติตามแผนปฏิบัติการประจำปีได้สูงกว่าระดับที่คาดหวังไว้ทุกปีการศึกษา มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมเพื่อพัฒนาสถานศึกษา มีการริเริ่มและพัฒนาระบบโดยส่งเสริมให้บุคลากรสร้าง หรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนอย่างหลากหลาย ซึ่งสูงกว่าระดับที่สถานศึกษาคาดหวังไว้ทุกคน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ มีการริเริ่มและพัฒนาเครือข่ายผู้ปกครองชั้นเรียน ผู้ปกครองนักเรียนระดับโรงเรียน เครือข่ายคณะกรรมการสถานศึกษา และกรรมการบริหาร เครือข่ายในการสร้างเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทางด้านสติปัญญา และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา และสามารถปฏิบัติได้สูงกว่าที่ระดับสถานศึกษากำหนดไว้ การจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา มีการริเริ่มและพัฒนาระบบประสานความร่วมมือ และเครือข่ายต่างๆ ในการระดมทรัพยากรเพื่อการจัดการศึกษา การให้บริการวิชาการแก่ชุมชน งานจิตอาสา และกิจสาธารณะ ในการเสริมสร้างคุณภาพของครู ผู้เรียน ชุมชน และท้องถิ่นตำบลหนองแดง สามารถปฏิบัติได้สูงกว่าระดับที่สถานศึกษาคาดหวังไว้ทุกประการ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ ผ่านการจัดทำ ไอ ดี Plan ทั้งผู้บริหารและครู โดยผู้อำนวยการเป็นผู้นำทางวิชาการ อำนวยการให้คุณครูมีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนรู้สัปดาห์ละ สอง ชั่วโมง หรือมากกว่า ส่งเสริมให้เข้ารับการอบรมและพัฒนาตนเองทั้งในและนอกสถานศึกษา ซึ่งดำเนินการได้สูงกว่าระดับที่สถานศึกษาคาดหวังไว้ การนำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนและสถานศึกษา มีการริเริ่มและพัฒนากระบวนการนำความรู้และทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ในการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียนและสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนสามารถดำเนินการได้สูงกว่าระดับที่สถานศึกษาคาดหวังไว้ตอนที่สองระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียนมีวิธีดำเนินการตามรูปแบบการบริหารเชิงระบบเพื่อพัฒนาการสอนคิดสำหรับครูผู้สอนในโรงเรียนบ้านหนองแดงสามิตรที่ครบถ้วนถูกต้องตามหลักวิชามีมาตรฐานสูงกว่าระดับที่คาดหวังไว้ ด้านผลลัพธ์ในการพัฒนาคุณภาพครู คุณภาพผู้เรียนและคุณภาพสถานศึกษา ในเชิงปริมาณ บรรลุตามเป้าหมายคือครูและนักเรียนร้อยละร้อย ได้รับการพัฒนาตามระบบของโครงการวิจัย ในเชิงคุณภาพส่งผลให้คุณครูมีคุณภาพนักเรียนมีคุณภาพทุกคนและโรงเรียนมีคุณภาพสูงกว่าที่คาดหวังไว้ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านด้วยความเคารพยิ่งขอขอบคุณครับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย